กล้องอยู่ไหน นับมาอีกครั้ง
กล้องนี้กล้องนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะ บอกบอกไอ้คนทุกกล้องบอกไอ้คนทุกกล้อง
กินข้าว
ไปแต่งหน้า
ข้าว
เราไม่ได้ ไม่ทำผมเลยอ่ะ ผักเปียให้พี่จบละ ฮะมากินกันเถอะ
ต้นไม้ดูต้นไม้ก่อนได้ไหม
เป็นบ้านตัวเองแล้วกันนะ กล้องอยู่นี่ อ้าวไม่มีเอาอยู่นี่
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อยากบอกว่ายังไม่ได้หวีผม
ไม่ต้องหวีหรอก อ๋อนี่ต้นไม้หนูไปอยู่กับพี่ เฮ้ยขอบคุณเบนมากเลย
อ๋อเรามาทำเป็นปุ๋ยใช่ เขาทำอย่างนี้แหละ เฮ้ย
What the
ไอ้ตัดมีดอกไม้แล้ว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มันบางไปเยอะเลยนะ